โซเชียลมีเดียให้เป็นประโยชน์นะครับการสร้างภาพลักษณ์ที่น่าเชื่อถือและเป็นมืออาชีพเนี่ยส่งผลให้เรามีคุณค่ามี value บางทีบางคนแบบรู้สึกเครียดแล้วก็อยากจะระบายนะครับแต่การระบายให้กับโซเชียลมีเดียเนี่ยผมมองว่าข้อเสียมันจะมากกว่าข้อข้อดีนะครับสมมติว่าคุณมีเพื่อนอยู่ประมาณ หนึ่งพัน คนเนี่ยคน หนึ่งพัน คนเนี่ยไม่ใช่ทุกคนที่อยากจะมาเห็นเรื่องราวที่มันลบๆอ่ะในในโซเชียลมีเดียคุณโพสต์เรื่องที่มันลบๆไปนั่นหมายความว่าคุณเป็นหนึ่งในเรื่องลบๆของคนคนนั้นแล้วอะไรเงี้ยเขาอาจจะ disconnect คุณไป ส่วนเรื่องที่สองคือคนที่ให้กำลังใจคุณมีครับแล้วเขาก็จะ take action คุณโพสต์อะไรที่มันไม่ดีไปเนี่ยเขาก็จะคอมเมนต์คุณให้กำลังใจคุณ แต่คนที่เขาไม่ได้ไม่ได้บอกว่ารู้สึกดีกับคุณจริงๆอ่ะเขาจะไม่ take action นะครับซึ่งนั้นคุณจะไม่รู้เลยเออแล้วมันคือเป็นเป็นเรื่องที่มันแบบทั้งเป็นจุดอ่อนทั้งเป็นเรื่องที่ไม่ดีที่ทำให้เขาอ่ะเห็นในตัวคุณด้วย เพราะฉะนั้นการใช้โซเชียลมีเดียก็พยายามใช้ในสิ่งที่ที่มันดีนะครับในเรื่องราวที่ดีสร้างภาพลักษณ์ให้มันดีแล้วก็น่าเชื่อถือ ส่วนเรื่องที่ไม่ไม่ดีนะครับหาคนที่ที่ดีที่อยู่ใกล้ตัวที่พร้อมที่จะรับฟังคุณให้คำปรึกษาคุณเนี่ยปรึกษากับคนกลุ่มนั้นดีกว่านะครับ